สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พี เจ็ด
ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
สวัสดีพี่ลูกคนนี้ทุกคนนะครับ วันนี้นะเราจะมาเล่นนาคอสสายดูดเลือดใหญ่กันนั่นเอง หรือว่า The Beast กันนั่นเองนะครับผมก็คือว่านาคอส The Beast เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดหรือเปล่าไม่รู้เราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็สไลด์แล้วก็ตีไปก่อนเลยนะฮะวันนี้นำมาเล่นในตัวของอ่าวัยรุ่นโคเรียกันอีกแล้วนะครับผมก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ก็เนี่ยนะตัวหลักก็เก็บดาวไปก่อนนะฮะเดี๋ยวตัวนี้เอามาเล่นแบบว่ากินเกรียนฮาๆกันนะฮะว่าแบบมันจะฮาขนาดไหนนะครับ <laughs> สวัสดีเป็นเรื่องโคเรียอย่างฮาใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อต่อไปของผมนั่นเองนะครับเบอร์มาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงอ่าหัวโยกหัวโยก ไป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  ตอนนี้ถ้าเราได้ดูดใหญ่เรามาดูกันว่าเราจะสู้พวกตัวที่แบบดูดเลือดกันได้ไหมอย่างเลโป้อย่างเด็กตรานะฮะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ขอหน่อยนี่ไงโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ช่วยช่วยช่วย ฟางกันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวฟางลงไปข้างล่าง ช่วงนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผม โอ้ไม่อยู่ด้วยบอกเลยว่าใต้ตีนใต้ตีนไม่มี buff อะไรเลยมีแค่ buff เขียว buff มังกร ไปละจ้า buff blue ไปละจ้า ไปแล้วครับผมเรียบร้อยโอ้โหด้านล่างโอ้โหอือหือเขาคิดตรงนี้ก่อนหมดเลยเลเตอร์ไม่มีทางรอดนะฮะเรามาจากข้างหลัง เรามาจากมิติข้างหลังนะครับจังหวะนี้ฮึบฮึบชุบชุบ เรียบร้อยตายไปหนึ่งตัวแบบน่าอนาถนะฮะผม <laughs> ห้าวนักนักอุ้ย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  อุ้ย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 โอ้โหลอยโดนด้วยแต่ว่าไม่ทันพี่หรอกไอ้น้องพี่คือนาครอส ไม่ทันพี่หรอกไอ้น้อง โอเค ฟันไปเลือดกระเด้งเลือดกระเด้งตอนอันนี้คือใส่รูนดูดเลือดมาด้วยนะเนี่ย ไม่ทันไม่ทันอันนี้คือใส่รูนดูดเลือดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวถ้าออกเดอะบีทอีกโอ้โหดูดเลือดที่แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่อะไรขนาดนั้นน่ะ โอเค นี่ก็ไล่เกิน อ้าวตาย อ้าว อะไรครับเนี่ยอ้าวเลสเลสอ้าวเลสเลสอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนอีก ขอแล้วกันนะขอแล้วกันนะครับ ขอแล้วกันนะจ๊ะนั้นๆโอเคเรียบร้อย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ฟานเว้ยอะไรเนี่ยเกินไปหรือเปล่า เอออะไรวะน่ะเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนมา เฮ้ยโอ้โหพนิบโอ้โหพนิบโดนคนอีกปุ๊บโอ้เรียบร้อยห้าวนะ ห้าวนะ แล้วหาจะเตะมันปั่นอะไรของมันวะน่ะ เออ แหมจริงๆเลยเชียว จริงๆเลยเชียวจริงๆเลยเชียว ทอดบินไม่ขึ้นโอ้โหเรียบร้อยดิครับบินไม่ขึ้น เฮ้ยชึบชึบ ชึบชึบ
떨흔 고개 위
เรียบร้อย ไม่มี skill หนีละสิ แห้งอีกครับจังหวะนี้อ่าวะบูเรียบร้อยโดนอีก อ่าโอ้โหมันได้ด้วย ไม่นะร้านไม่ได้อีก มันได้ด้วยเหรอเนี่ย ตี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 โอเค หูยด้านล่างโอ้โหด้านล่างโอ้โหด้านล่าง เรียบร้อยจังหวะนี้ด้านล่าง เรียบร้อยไปดีอุ้ยแต่น้ำบอล น้ำบอลบอกเลยว่าโดนหนักหนักหน่วง หนักหน่วงจริงๆอือหืออือหือ อือหือ ข้างบนโดนหนักหน่วง ไปครับฟันฟัน เรียบร้อย อู้ด้านบนแตกมั้ยเนี่ยผมว่าแตกอะเนี่ยโอ้ยโดดติดอีกอะไรครับเนี่ยไม่นะไป อย่ารอดอย่ารอดเอออย่ารอดอย่ารอดในน้ำมือของพลีนะอีน้อง โอเค ตรงกลางขอคลิปหน่อยได้ไหม ขอคลิปหน่อยคลิปคลิป อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออเอออะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรอย่ามาเห่า อย่ามาเอ้ยอ่ะอ่ะเอ้ยจะอุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว skill ไม่มีชิบหาย โอเคเมื่อกี้เราแบบเข้าไปนึกว่ามีลิกเตอร์คนเดียวไงก็เลยแบบแห้งเลยเจอริโป้แอบอยู่ แอบอยู่ได้ยังไงวะนะโอ้โห อ่า โอเคโอเค โอเค ดีอยู่ โอเคได้อยู่ โอ้ด้านล่างด้านโอ้โหดูมันเอาเพื่อนเรา จังหวะนี้ต้องได้สักตัวหนึ่ง ต้องได้สักตัวหนึ่งแล้วเออไม่อุ้ยโอ้โห มันจะตันฟิก ยา โอ้เมื่อกี้มันตันฟิกครับผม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  ผนิตกดไม่ติดด้วยนะเมื่อกี้นี่ต่อไปเราจะได้ดูดใหญ่แล้ว ถ้าเราได้ดูดใหญ่บอกเลยว่าสบายใจเฉิม จะสบายใจเฉิมได้ขนาดไหนวะนะ ดูดใหญ่เอ้ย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  อ้าว อ้าวจังหวะแบบนี้จังหวะแบบนี้จังหวะแบบนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบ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  เกือบแห้งแล้วไหมล่ะ โอเคโอเคอ้าวเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันพี่ไหลน้องแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย กดเลือดใหญ่เหรอกดเลือดใหญ่ตีบ้านเหรอ โอ้โหแล้วตีได้เลยนะ เราไม่สู้ดีกว่าเราไม่สู้ เป็นนาคอสที่ไม่สู้ ไม่สู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ไม่ตาย ไม่ตายตายไหม ตายโอเคตายอยู่ ตายอยู่แล้วจังหวะนี้มาเลย แอบเอ้างัดโดน อะไรอะไร นี่ไงจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน โอเคป้อมกลาง อะไรครับนี่ ป้อมกลางโอเคได้อยู่ โอ้โห โดนนวดนะเมื่อกี้นี้ โดนนวดเฉย โดนนวด เฉย เรียบร้อยมึงนวดมึงนวดเหรอมึงนวดเหรอ นวดเหรอนวดนัก โอเค อ้าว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 โอ้โหมันเคลียร์คลิปหมดแล้วด้วย เสียดายจุงอ้าวชิบหายแล้ว โอ้โหเรียบร้อยช่วยไม่ได้ช่วยโอ้โหมันยังตามอีกเหรอ ช่วยไม่ได้จริงๆ โอเค ตีไปโอ้ดูใหญ่มาแล้วผม ดูใหญ่มาแล้วบอกเลยว่าโหดมากๆข้างบนยังไงนะข้างบนข้างบนเหมือนจะตีกันอยู่โบเบโบเบตีกันอยู่ โบเบโบเบอย่าเราไปซ้อนให้เพื่อนเออเพื่อนตายไหม ตายเรียบร้อยทาร่า ทาร่ากับเด็กต้าว่ะหรือว่าทาร่าเป็นตัวที่มายืนสู้กับเด็กต้า offlane ได้วะ <laughs> เออเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะอุ๊ย อะไรอุ๊ยมันหนีโอ้โหเลือดผมสัตว์เด้งกับเด้งกับดุบดุบดุบ โอเค โอเคดูเลือดมาโอ้โหดูเลือดอย่างเยอะนะผม ดูเลือดเยอะแต่เมื่อไหร่เกมนี้มันจะจบสักทีนี้ กว่าจะจบนี่นานอยู่นะเนี่ยเฮ้ยมันจะจบก็เกลิสมาวิลิโป้เลือกแค่นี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 ้เลือกแค่ เกือบสู้ไม่ได้เกือบสู้ไม่ได้ เอ้ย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 ยังไงยังไงยังไง ชิบหายแล้ว โอ้โหเลือดเด้งทีละห้าร้อย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวยังไงอุ้ยเดินติดอีกเฮ้ยเฮ้ย อะไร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 อย่ามายืนนงยืนนิ่ง ยืนหนึ่งยืนนิ่ง ปับ ปับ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 โอ้โหมันตีขี้ผมมันตีขี้ผมเหรอตีขี้ผมเหรอ อย่าตีขี้ผมมากๆอย่าตีขี้มากๆ <laughs> ไม่รู้จักความพลิ้วของนาคอของผมเสร็จแล้วดับแดงมาเลย damage ไม่ค่อยพอนะ damage ไม่ค่อยพอแล้วก็ดับแดงมันเลย อืออือ ตีไป ตีไป เรามีบับแดง แต่ระเบิดระเบิดทิ้งก่อนแต่เรามีดูเลือดใหญ่ด้วยและดูเลือดเราเด้ง ด้วย นี่ไงจะหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีเหรอ จะหนีเหรอจะหนีเหรอดูเลือดเราด้วยนะไอ้น้อง เฮ้ยโอ้โหโอ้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 แรงแรงแรง แรงแรงเฮ้ยอะไรน่ะ ไล่เราเลยแล้วน่ะ เฮ้ยบ้าบู เรียบร้อยบ้าบูไปแล้วบ้าบู เรียบร้อยแล้วขายรองเท้าออกดับแดงเลยเอาแบบแรงๆไปเลยนะ <laughs> แรงๆไปเลยอย่าตึงนี่อย่าพาตึงสิไอ้น้อง ก็ตึงไปตึงไป ยังไงครับยังไง ไงผมรออยู่โอ้นี่ไงไม่มีใครมาเรียบร้อย ได้คลองแบบง่ายๆ easy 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 อ้าวอ้าวอ้าวแล้วจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้เราจะเล่นเป็น carry ครับผมเราจะอยู่ข้างหลังเราจะไม่ไปล้วงข้างในเราจะเล่นเป็น carry เราจะเล่นเป็น carry พี่โป้มาแล้ว อะไรพี่โป้ อะไร อะไรอะไรอะไรยังไงยังไงมีคนกลับไป รับฮายาเตะเปล่า ยังไง มันหนีกันหมดโอ้โหมันหนีกันหมด เราจะจบบ้านแล้วนะ เราจะจบบ้านแล้วนะไหวไหมโอ้โหข้างล่างไม่ไหวครับผมผมว่ามันเดินไปดีกว่าถ้า warp คงไม่ทันคงไม่ทันคงสงกรานต์นะจังหวะนี้คงไม่ทันอื้อไม่ถึงว่ะ คงไม่ทันไปไหนล่ะ ไปตรงกลางเหรออือไม่นะ เกมสุดตรึง เกมสุดตรึงไม่นะตายหมด ตายหมด ตายหมดไหมเรียบร้อยตายหมด เอาละเหลือผมคนเดียวแล้วเกมตึงเฉยเลยนะ แล้วยังไงยังไงยังไงโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไม่ไหวไม่ไม่ไหวอะไรอ่ะเอ้ย อะไรล่ะอ่ะหัวโยกทำไม เออเออโอ้ทำไมมันหนาจังวะทำไม ทำไมมันหนาจังอ่ะโอ้หนาเกิน เออหนาเหรอมูลาเลยละกัน มูลาเลยละกัน หนาเหรอหนาเหรอ มันไปตีคีบอะ หนาเหรอได้ได้ได้ ได้ได้ โอ้จบแล้วพลังดูดเลือดผม <laughs> ผมต้องมาเอาจริงนะเนี่ยผมต้องเอาจริงแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ ตึงเกินแล้วเนี่ยโอ้เกาะฝั่งนู้นก็เยอะเยอะ เพื่อนโดนหมด ได้ปะเนี่ยเราไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วยหนีหนีหนีสุชีวิต หนี ชุบวับชุบวับ ตามพี่เหลยน้อง ตามพี่ก็เกินไป โอ้โหแต่มันแรงกว่า <laughs> ผมปาดก็ทีเดียวแต่เขาปาดแรงกว่าผมแค่ขี้สองเปอร์เซ็นต์ยังขี้เลยเว้ย <laughs> ขี้สองเปอร์เซ็นต์เองนะเนี่ย โอเค ไปไปไป เขาได้มังกรแล้วด้วยหมดหมดหมด เพื่อนนี่หมดเราจะทำยังไงดีเรานี่หนืดจัดเลย ได้ไหมน่ะลิกเตอร์น่ะ ได้ไหมน่ะ เออเลสเตอร์ได้อยู่ ลิกเตอร์ไม่ได้ได้เลสเตอร์มาแทน จะตึงไปไหนวะเนี่ย ไปไหนกันหมดไปเพื่อ ไปเพื่อเซริก้าเริ่มมีคำคุยแล้วเซริก้าเขาตายตั้งแต่มังกรแล้วนะ <laughs> เฮ้ยชุบนี่ไงเอาไปหนึ่งตอด เฮ้ยแดดมาหาผมเลยเหรอ เฮ้ยแดดมาหาผมเลยเหรอ นี่เราแค่ตัดต่อแล้วแค่ตัดต่อมันจะ slow อะไรขนาดนั้น รอแพ้ไปงั้นเฮ้ยไม่แพ้ดูสิมีใคร มีวัยรุ่นโคเรียอยู่ไม่แพ้เพื่อน ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อเออจังหวะนี้ยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ เตอร์ไปละ โดนโดนโดนปิด เดินอ้อมเดินเดินนี่ไงนี่ไงนี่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  ไปแล้วไปแล้วเอาฟิกฟิกเลยเหรอฟิกเลยเหรอฟิกเหรอนี่ไงว่าบูเป็นของพี่น้อง <laughs> ไปแล้วน้องป่วนจัดตอนเนี้ยมาฆ่าผมไม่ได้แล้วกันไล่มา ยเคไล่มาดิไอ้น้อง ไล่มาดิไอ้น้อง กูในบิดอะไรกูในบิดกดคนไฟทำไม อะไรอะไรอะไรทางนี้ก็มีทำไมคุณไม่ปิดให้หมดทุกทางนี่ไงดูดูเลือดด้วยดูดูเลือดพี่ด้วยไอ้น้องดูเลือดพี่ด้วยน้อง นี่คุณคิดจะฆ่าผมอ่ะไม่เร็วไป ไล่พี่สี่ไล่พี่สี่ นี่ไม่มีรองเท้าเลยถ้ามีรองเท้านี่บอกเลยว่าเร็วโอ้โหโดนจับนะ โดนจับเรียบร้อยโดนจับไปทำอะไรผิดมา ไปทำอะไรผิดมาอ้าวจังหวะนี้รีโบ รีโบตายแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คูดาว นี่ไงอุ้ยอย่าไปตีลิกเตอร์อย่าไปตีลิกเตอร์อย่าไปตีลิกเตอร์ นี่ไงเอาตัวนี้ เออเออยังไงยังไงจบไหมจบไหม จบไหม จบดีมันต้องจบแล้วช็อตนี้โอ้โหนะคอสแบกขนาดนี้นะเร็ว ตัวเดียวเอง ตัวเดียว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 โอ้โหตัวเดียว ตัวเดียวอะไรหลบได้หลบได้หลบได้อะไรอะไรอะไรไม่ได้กินไม่ได้กิน ไม่ได้กินไม่ไหนน้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห มันไม่จบอ่ะ โอ้ย slow อะไรขนาดนั้น เหมือน damage เราจะไม่พอนะ อืม damage เราจะขาดขาดไปหน่อยหน่อย อ้าวอ้าว เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอ้ไม่ตายอะ damage ไม่พอจริง มันหนาเกิน ผมว่า อืดอาดด้วยนะตัวผม <laughs> อืดอาดเฉย โอเค โอเค ฟันไปฟันไป ผมต้องขายดูดใหญ่ออกดับคลินี่ พลังพลังมันเริ่มมา สามพันเก้าที่สามพันเก้ามา มา ผมต้องเปลี่ยนคอนเทนต์หน่อยแล้วเอ้ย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 ตายไปดิเปรต ปาด <laughs> ปาดไปสองพันสองนะเมื่อกี้นี้ ปาดโอ้โห ปาด นี่ไงตายไปอีกหนึ่ง ปาดอุ้ยไม่ตายเหรอ ปาด <laughs> เออเขาเรียกว่านาคอสเชิงป่านะครับผมเชิงป่าใช้เชิงป่าเล่นนะเอาเอาเอา เชิงป่าเชิงป่าบอกเลย เชิงป่าแบบวิบวิบวับวับเอายังไงยังไง โอเค ยังไงล่ะยังไงล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาหรือเปล่า จะเอาจับไม่เป็นไรเพราะผมมีก่อเกิดออกเคียวก็ตีบ้างตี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 เรียบร้อยโอ้โหก็จะจบเออยังเล่นไม่ถึงเจ็ดเกมเลยนะผมนี่เป็นเรื่องโคเรียนะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอมันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย